หนานกงหวานพูดขึ้นทำงานหนักนะเด็กๆเขาพูดด้วยรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเขาแต่ถ้าว่าดวงตาของเขาจับจ้องอยู่ที่ฮั่วหวีเฮ่าตั้งแต่ต้นจนจบในขณะที่เขาพูดคำเหล่านี้เขาตกตะลึงชั่วขณะเมื่อเห็นว่าดวงตาของฮั่วหวีเฮ่าชัดเจนและโปร่งใสอีกครั้งและพยักหน้าไปในทิศทางของเขาไปกันเถอะหนานกงหวานเวียงมือของเขาขึ้นไปในอากาศเขาและผู้อาวุโสสามชี้ไปในขณะที่ฮั่วหวีเฮ่าและอีกสามคนเดินตามหลังพวกเขาและฝูงชนที่สวมชุดสีดำอยู่ข้างๆและคุ้มกันพวกเขาผู้อาวุโสสามไม่สามารถปล่อยให้ชายชุดดำเหล่านี้ถือกระสุนปืนใหญ่วิญญาณระดับเก้าที่อยู่กับที่ได้และเขาก็เก็บมันไว้ในเครื่องมือวิญญาณประเภทคลังเก็บของของเขาพวกเขามุ่งหน้าไปยังชานเมืองด้านตะวันตกเมื่อออกจากโรงแรมสีเขียวฮั่วหวีเฮ่าไม่มีความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับสถานที่การแข่งขันอย่างไรก็ตามดวงตาของเขาเริ่มปิดลงณจุดนี้ราวกับว่าเขาพยายามตั้งสมาธิและทำให้ตัวเองสงบลงเพื่อที่เขาจะได้เตรียมจิตใจให้พร้อมสำหรับการแข่งขันเหอใช่โถฟื้นตัวเต็มที่ก็ต่อเมื่อลมหนาวข้างนอกพัดปะทะเขาขณะเขาออกจากโรงแรมใบหน้าดูแปลกๆปรากฏขึ้นและเขาส่ายหัวจากทางด้านข้างก่อนที่ดวงตาของเขาจะกลับมาเป็นปกติฐานเฉินอยู่ในสภาพที่คล้ายกันสำหรับมู่ซื่อมีเพียงความเกลียดชังในสายตาของเขามันไม่ง่ายเลยที่เขาจะสงบสติอารมณ์ลงโรงแรมสีเขียวตั้งอยู่ใกล้ใจกลางเมืองและเมืองรุ่งเรืองมีพื้นที่ขนาดใหญ่เช่นนี้พวกเขาไม่สามารถเดินตรงไปได้เลยนั่นจะช้าเกินไปด้านนอกโรงแรมจัดเตรียมรถม้าที่หรูหราและอลังการไว้ให้สมาชิกที่เข้าร่วมสามคนฮั่ววีเฮ่าเหอไช่โถและฐานเฉินขึ้นรถม้าคันเดียวกันในขณะที่หนานกงหวานผู้อาวุโสสามและมู่ชื่อนั่งอีกคันชายชุดดำที่เหลือบรรทุกโลหะหายากบนรถม้าที่ค่อนข้างเรียบง่ายเมื่อพวกเขาขึ้นรถม้าตามลำดับกลุ่มผู้ยิ่งใหญ่ที่มีคนมากกว่าหนึ่งร้อยคนเดินทางไปยังชานเมืองด้านตะวันตกภายในรถม้าคันหนึ่งมู่ซื่อเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองขณะที่เขาถามว่าท่านอาจารย์เราต้องใช้กระสุนปืนใหญ่วิญญาณระดับเก้าเป็นรางวัลจริงหรือผู้อาวุโสสามขมวดคิ้วและตะคอกพูดขึ้นว่าหุบปากเจ้าสมควรที่จะแสดงความคิดเห็นหรือไม่มู่ชื่อไม่เต็มใจอยู่ข้างในแต่เขาก็ถอนอารมณ์ทันทีเมื่อเห็นความรำคาญบนใบหน้าของอาจารย์เขารู้ว่าอาจารย์ของเขาอารมณ์ไม่ดีพี่ชายคนโตคนหนึ่งของเขาเคยพูดต่อต้านอาจารย์ของเขามาสักหนึ่งหรือสองครั้งแล้วและสมองของเขาก็แตกเป็นชิ้นเล็กน้อยในทันทีผู้อาวุโสสามหันไปทางหนานกงหวานและถามว่าพี่รองคิดอย่างไรดวงตาของหนานกงหวานถูกแต่งแต้มด้วยชั้นของแสงสีเงินเทาแสงไฟภายใต้ผู้โดยสารทั้งหมดสว่างขึ้นเล็กน้อยราวกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างถูกปกคลุมไปด้วยเศษสีเทาเงินหนานกงหวานพูดขึ้นเด็กคนนั้นซับซ้อนมากเขาสามารถฟื้นตัวได้รวดเร็วหลังจากตกตะลึงได้ชั่วครู่และนี่หมายความว่าเขามีพลังจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งมากการเดาของเราน่าจะถูกต้องเขาน่าจะเป็นวิญญาจารย์ชั่วร้ายที่พึ่งพาความสามารถในการเรียกวิญญาณอย่างไรก็ตามเขาอาจไม่ได้มาจากจักรวรรดิสุริยันจันทราท้ายที่สุดด้วยความแข็งแกร่งและอิทธิพลของสำนักของเราได้รับจากการค้นหาและคัดเลือกมาหลายปีเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่ดึงอัจฉริยะอย่างเขามาอยู่เคียงข้างเราผู้อาวุโสสามเผยรอยยิ้มเล็กน้อยบนใบหน้าของเขาและกล่าวว่าเด็กคนนี้ค่อนข้างดีอย่างน้อยรางวัลที่เราเสนอให้ก็ไม่สูญเปล่าข้าจะแนะนำเขาอย่างดีในอนาคตนานกงหวานหัวเราะและพูดว่าผู้อาวุโสสามจะพยายามใช้กลอุบายนั้นมาที่ข้าข้าสังเกตเห็นเด็กคนนี้ก่อนเจ้ามีลูกศิษย์มากมายแต่ข้าไม่มีแม้แต่คนเดียวที่จะสืบทอดทุกสิ่งที่ข้ามีข้าได้พูดคุยเรื่องนี้กับรองผู้ก่อตั้งแล้วการแข่งขันเป็นการทดสอบเพิ่มเติมสำหรับเขาข้าต้องการให้เขาเป็นลูกศิษย์ที่สืบทอดของข้ามิฉะนั้นทำไมข้าถึงขอให้รองผู้ก่อตั้งหากระสุนปืนใหญ่วิญญาณระดับเก้านี้ให้พบข้าใช้เงินไปเยอะแล้วไม่มีทางที่เจ้าจะแย่งเขาไปจากข้าได้ผู้อาวุโสสามพ่นลมหายใจและกล่าวว่า อย่าลืม เขาเป็นวิศวกรวิญญาณที่โดดเด่น เขาไม่น่าจะมีอายุเกิน ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบห้า ปี แต่เขาเก่งพอๆกับวิศวกรวิญญาณระดับ หก แล้ว หากเราเลี้ยงดูเขาต่อไป เขาจะกลายเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ เก้า อย่างแน่นอน ผู้ก่อตั้งยังกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่า อนาคตจะเป็นของวิศวกรวิญญาณ ในขณะที่การฝึกฝนจิตวิญญาณของเขาค่อนข้างดี เขาไม่สามารถละทิ้งเครื่องมือวิญญาณได้ ทำเราไม่ยอมรับเขาเป็นลูกศิษย์ทั้งสองคนละเขารู้ว่าเขาไม่สามารถเอาชนะพี่รองของเขาได้ และด้วยเหตุนี้เขาจึงเสนอทางเลือกอื่นหนานกงหวานคุ้นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าเป็นความคิดที่มีเหตุผล แต่ถ้าว่าเขาสามารถเป็นได้แค่ศิษย์ผู้สืบทอดของข้าเท่านั้น ไม่เป็นไร ถ้าเจ้าต้องการจะสอนบางอย่างให้เขา แต่เราจะต้องดูว่าพลังทางวิญญาณของเขาเพียงพอหรือไม่ วิศวกรวิญญาณจะเป็นสิ่งที่ต้องการในอนาคต แต่วิญญาณจารย์นั้นแข็งแกร่งกว่าในตอนนี้ ข้าได้ค้นพบว่าสถานศึกษาหลายแห่งตระหนักว่าการรวมวิญญาณจารย์และเครื่องมือวิญญาณมีความสำคัญเพียงใด ผู้อาวุโสสามตะคอกและพูดขึ้น พี่รอง ท่านช่างคิดจริงๆ ท่านกำลังขอให้ข้าสอนเขา แต่เขาจะเป็นศิษย์สืบทอดของท่านคนเดียวงั้นเหรอ หนานกงหวานหัวเราะและพูดว่า เอาละไม่เป็นไร เจ้าต้องเข้าใจความรู้สึกของข้าด้วย เมื่อข้ายอมรับเขาเป็นลูกศิษย์ ข้าจะให้เขาคืนมีดแกะสลักมังกรเขียวแห่งความมืด หลังจากได้ยินเขาพูดของหนานกงหวาน มู่ชื่อดูดีใจมากแล้วรีบพูดว่า ขอบคุณท่านลุง หนานกงหวานขมวดคิ้ว เมื่อมองมาที่เขาแล้วพูดว่า แม้ว่ามีดแกะสลักมังกรเขียวแห่งความมืดจะกลับมา เจ้าไม่มีอำนาจที่จะครอบครองมัน ในตอนนี้เจ้าใจร้อนเกินไป เจ้าจะต้องฝึกฝนสักสองสามปีก่อน เมื่อเรากลับไป เจ้าแล้วควรเรียนรู้วิธีพัฒนาเครื่องมือวิญญาณ มู่ชื่อตกตะลึงครู่หนึ่ง แล้วก็รู้สึกหดหู่ใจ เขามองไปที่ผู้อาวุโสสามและพูดเบาๆว่า อาจารย์ ผู้อาวุโสสามบ่นว่า ลุงรองของเจ้า ให้โอกาสเจ้าในครั้งนี้ ถ้าเจ้าปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของข้า ข้าจะยึดมีดแกะสลักมังกรเขียว แห่งความมืดจากเจ้าตลอดไป หลังจากได้ยินคำพูดของผู้อาวุโสสาม มู่ชื่อก็ไม่กล้าพูดอะไรต่อไป พวกเขารีบออกจากเมืองรุ่งเรือง ด้วยรถม้าขององค์กรชั้นกลาง ซึ่งเป็นองค์กรใต้ดินที่แข็งแกร่งที่สุดในสามองค์กร ดังนั้น พวกเขาจึงไม่ต้องกังวล กับการสร้างปัญหามากเกินไป ในขณะที่พวกเขารีบไปยังจุดหมายปลายทาง ตลอดทางไปที่นั่น ประชาชนทั่วไปหลีกเลี่ยงพวกเขา เมื่อเห็นสัญลักษณ์บนรถม้าของพวกเขา ดวงตาของฮั่ววีเฮ่าหลับอยู่ตลอดเวลา เขาไม่ได้เคลื่อนไหวเลย เหอใช่โถ ไม่ได้ทำเสียงในขณะที่เขานั่งข้างฮั่ววีเฮ่า ฐานเฉินไม่ได้พยายามที่จะพูดคุยกับพวกเขา เมื่อเขาเห็นว่าพวกเขาทำตัวอย่างไร เมื่อเทียบกับรถม้าคันอื่น พวกเขาเงียบกว่ามาก รถม้าที่พวกเขาอยู่นั้น ลดเสียงภายนอกที่เข้ามาอย่างมาก และมันก็เงียบสนิทในรถม้าของพวกเขา แต่ถ้าว่าฮั่ววีเฮ่าสงบจริงๆ แม้จะเงียบหรือไม่ มันเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามตอนนี้ เขากำลังพยายามรวบรวมพลังวิญญาณของเขา ในทะเลแห่งจิตวิญญาณของฮั่ววีเฮ่า เขาได้เข้าสู่สภาวะมหัศจรรย์ คลื่นพุ่งพล่านอย่างมากในทะเลแห่งจิตวิญญาณ อันกว้างใหญ่ของเขา น้ำทะเลเปลี่ยนเป็นสีเงินสีทองหลังจากที่เขาปลุกวิญญาณยุทธร่างกายของเขา ให้ตื่นขึ้นเป็นครั้งที่สอง ทุกครั้งที่น้ำทะเลขึ้น คลื่นน้ำทะเลที่เกิดขึ้นก็จะหยุดเล็กน้อย วังวนสองสีก็จะปรากฏขึ้นเป็นครั้งคราว เมื่อน้ำทะเลสูงขึ้น ลูกบอลสีขาวเปล่งแสงสลัวรวมตัวกันอยู่กลางอากาศลูกบอลนี้ ไม่ใช่ทรงกลมทั้งหมด แต่เป็นวงรีเหมือนไข่ มันเต็มไปด้วยรัศมีแห่งแสง